No. Um.
เข้าไปในเขาวงกตจะต้องผ่านสี่จุด สี่แจ้ง อ่า นั่นหมดแล้วดีแต่ประดับประดาไฟอยู่ ทีนี้มา แปลกหน่อยนะ เมื่อคืนก็งานไปแบบนึง
วกวนเนาะเส้นทางวก
อ่า วนไปมาไปมา เนี่ยมันจะลงกันได้จะไปซ้ายไปขวาดีอ่า เนาะ นี่ อ่าไปซ้ายไปขวาดี อ่านะลงแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว อ่าไปซ้ายไปขวา อ่าเราไปซ้ายขวาดูเนาะ อ่านี่ออกมาทางประตูนี้ อ่าเข้าไปหน่อย
มานี่จะ
นี่มันจะมีทางหลง
อันนี้มาก็จะลงแล้วกันเนี่ย
อ่านี่หอเทวดา เนี่ยระยะอ่า อาตมาไหว้ ดูว่ามันจะแน่นดีกับโยมดูดีๆมันแน่น อ่า กับคนเฮาเนี่ยการดำเนินชีวิตเนี่ย เรามีเส้นทางเส้นเดียวแต่ว่าซ้ายขวาจะมีกิเลสล่อเฮาเสมอ อ่าในนี้เราไปต้องมีสติมีสมาธิ เพื่อให้เดินเข้าไปผ่านมาด้วยความปลอดภัยออกมาได้ แต่ถ้ามีสมาธิ จิตมันนิ่งนะหลงมันก็หลงไปอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหลงในรูปใน กำพนันรูปไม่ยิงก็ดีรูปสองบ้านก็ดีหลงผ่อนตัวมาขึ้นนะ เสียเวลา ต้องเวียนไว้แต่เกิดเนี้ยไปจบไปสิ้นละ